นี่เลยค่ะ เห็ดตามป่ากำลังออกเลยค่ะ คุณผู้ชม หน้าฝนอากาศอบอ้าวแบบนี้ มาชวนทุกท่านไปเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ วันนี้แม่นางกับเพื่อนบ้านก็จะชวนกันไปเก็บเห็ดที่ป่าชุมชน หรือที่บ้านเรียกว่าโคกกันนั่นเองค่ะ ตอนนี้เห็ดเกิดกันชุกชุมเลยนะคะ ก็มีบางวันที่เห็ดยังไม่ออกเยอะค่ะ แต่บางวันก็ออกเยอะทีเดียวค่ะ เตรียมอุปกรณ์กันมาพร้อมมือเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้า เป็นมีด แล้วก็เสียมขนาดเล็กเอาไว้เขี่ยๆค่ะ เป็นน้ำเป็นขนมก็เตรียมติดกันมาเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เป็นป่าที่พวกเราจะเข้ากันในวันนี้นะคะ ป่านี้ก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านไม่ได้มากนะคะ ประมาณสักกิโลกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นป่าที่เราจะมาเดินสำรวจเห็ดกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ฝนหยุดตกไปได้ประมาณ 2 วันแล้วนะคะ ดินกำลังเหมาะที่จะเดินหาเห็ดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้จะได้เห็ดกันเยอะหรือเปล่านะคะ แต่ละคนค่ะ แต่ดูลักษณะแล้วก็มีเพื่อนๆที่ออกไปจากป่าบ้างแล้วนะคะ ได้เห็ดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เห็นบอกว่าวันนี้เห็ดยังไม่ออกเยอะเท่าไหร่
เห็ดอีหยัง
แต่เรามาแล้วก็ต้องมาสำรวจกันดูค่ะว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะ หัวหน้าทีมอย่างยายอึ่งก็นำหน้าไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ
กินได้ปะ
แม่นางก็เพิ่งเข้าป่ามาเลยนะคะ หลายปีแล้วค่ะไม่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดค่ะคุณผู้ชม เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากเลยค่ะ เรามาแบบนี้ก็ได้เห็นพืชพันธุ์หลากหลายชนิดเลยนะคะ นี่คุณผู้ชม เจอแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ดดินค่ะ เห็ดดินสีขาวนะคะ เพื่อนๆเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาให้เราได้รู้ด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาหากันอีกค่ะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเจออะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวแม่นางต้องเอาน้ำกับขนมไปเก็บไว้ในถุงเสื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทับเห็ดแม่นางแตกหมดนะคะ นี่ค่ะ นี่ยายอึ่งได้หลายดอกเลยนะคะ อุ้ยคุณผู้ชม นี่ค่ะ เห็ดปลวกค่ะ ที่บ้านจะเรียกเห็ดปลวกนะคะ เป็นเห็ดปลวกใหญ่ค่ะ นี่ ดูรากเขาสิคะ นี่ค่ะ โอ้ยดอกใหญ่สมบูรณ์ค่ะ อันนี้ยายอึ่งบอกว่ายังไม่ใหญ่มากนะคะ นี่นี่น่ากินทีเดียวอ่ะใส่ตะกร้าไว้ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะน่ะมีเพื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินเก็บกันอีกค่ะ นี่นี่ค่ะ นี่นี่อันนี้เขาเรียกว่า เห็ดผึ้งแย้ค่ะ หรือว่าเห็ดเพิงแย้ ที่บ้านแม่นางจะเรียกกันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม ดอกเล็กๆ นี่ เนื้อสัมผัสของเห็ดแบบนี้ก็จะหนุบๆ อร่อยดีค่ะ กรุบๆ ค่ะคุณผู้ชมใส่ไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บไปอีกเรื่อยๆค่ะ หาดูค่ะ นี่ อันนี้เห็ดปลวกค่ะ ได้อีกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยายอึ่งกำลังช้อนขึ้นมาเลยนะคะ นี่ยายอึ่งเก็บได้อีกดอกแล้วค่ะคุณผู้ชม
นั่น
เอาเสียมขุดลงไปก็จะได้
คันมันเป็นหมู่มันก็จะเห็นอยู่เลาะข้างกันนี่แหล้ว
ในส่วนของรากเขาขึ้นมาด้วยนะคะ ไปค่ะ เดินสำรวจกันไปเรื่อยๆนะคะ ใครได้เห็ดอะไรก็จะเรียกกันมาดูค่ะ
เฮ็ดหยังล่ะเอาใส่ตามาน่ะ
เห็ดบางชนิดแม่นางก็ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่านะคะ
เฮ็ดเพิงแง่
ก็ต้องสอบถามจากรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นอกจากจะเจอเห็ดแล้วเราก็จะเจอแมลงต่างๆนะคะ ในป่าซึ่งอุดมสมบูรณ์มากค่ะ อันนี้เป็นตั๊กแตนกิ่งไม้นะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ เหมือนกิ่งไม้เลยนะคะ ไปค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม
เลิกจังซี่ล่ะเอ้ย เฮ็ดตะไคร้มันก็จังซั่นล่ะค่ะมันอยู่แต่มัน
เห็ดปลวกใหญ่นี่ค่ะได้เห็ดปลวกใหญ่อีกแล้วนะคะ
ไปตั้งแค่เลิกคือกันล่ะ
นี่เขาก็จะขึ้นอยู่แบบนี้เลยค่ะ
นั่นล่ะคือไปหานั่นก็มันสายทางนี่ล่ะ
อันนี้เป็นปลาตัวนี้อย่างเอ่ย
เดี๋ยวเราจะเอาเสียมมาขุดเขาขึ้นนะคะ
ปลาดอกนี่
ปลาโจด
นี่ค่ะ ลักษณะดอก อันนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะสำหรับดอกนี้
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะเอาหั่น
นี่เราขุดลงไปแบบนี้ค่ะ จะได้ส่วนของรากขึ้นมาด้วยนะคะ
โอ้หมาน้ำมูอยู่นี่
เออ
พูนเฮ็ดอันนั้นมีเอื้อง
ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม
นั่นเฮ็ดอีหยังเจ้าว่าดอกขาวๆนั่น
ไปกันต่อค่ะ
เอาไปเอาซะ
ไปดูกันค่ะ ว่าจะเจออะไรบ้าง นี่ค่ะ
นี่เฮ็ดหนางัว
อันนี้เป็นเห็ดหน้าวัว
ตัวน้ำเต็มเลย
เห็ดแต่ละอย่างนี้ก็จะมีชื่อของเขาแตกต่างกันไปค่ะ เพื่อนๆเรียกว่าอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้รู้ด้วยกันนะคะ
โอ้น้ำเด้
ดอกนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเกิดมานานแล้วนะคะแก่ไปนิดนึงแต่ก็มีส่วนที่ยังกินได้อยู่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
คันมันคนบ่เห็นหมู่บ้านนั้นพอดีนี่
ดอกสวยทีเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน้าวัวค่ะ
เฮ็ดอันเฮ็ด
เฮ็ดนี่เฮ็ดตะไคร้
นี่มาดูเพื่อนบ้านที่เขา
ตะไคร้
นั่นน่ะเฮ็ดตะไคร้
ได้กันนะคะ
เฮ็ดตะไคร้หา
มีเห็ดตะไคร้โอ้หลายเห็ดเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาได้เท่านี้ก็ไปป่น
นี่ค่ะ กลุ่มนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เดินหากันไปแบบนี้เลยค่ะ จะไม่ทิ้งห่างกันมากนะคะ คนที่ไม่ชำนาญป่าก็เผื่อหลงทางค่ะคุณผู้ชม อย่างแม่นางนี้ก็ต้องหาอยู่ในบริเวณที่ใกล้ๆกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ค่อยได้เข้าป่าก็จะไม่ชำนาญเส้นทางสักเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ก็เดินหากันไปในป่าแบบนี้เลยค่ะ ป่านี้มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ถ้าพลัดหลงไปนี่ก็นานทีเดียวเลยนะคะ กว่าจะหาทางออกได้ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้เรามาเก็บกันช่วงประมาณบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงกว่าๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เดินกันมาพอสมควรนะคะ ยังได้เห็ดไม่เยอะค่ะคุณผู้ชม เห็นวันนี้ยายอึ่งบอกว่าเห็ดออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีออกมาบ้างค่ะ
อากาศครึ้มๆ
ช่วงที่ออกเยอะนี่ก็จะเห็นกันชุกชุมเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันหลังเราก็จะมาลุ้นกันใหม่อีกทีนะคะ รอบหน้านี้คงจะโชคดีกว่ารอบนี้ค่ะ รอบนี้ก็หากันไปก่อนนะคะ ไหนๆมาแล้วก็เดินกันให้สุดเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านก็มากันเยอะเลยนะคะ เป็นกลุ่มๆค่ะ
เปลี่ยนบ่ล่ะ
บางกลุ่มก็จะอยู่กันอีกซีกหนึ่งเลยนะ
เป็น
ดอกแข็ง
คะ
อันดำๆนี่เห็นยังนั่น
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงหยังบุ
อ่ะกดขึ้นมาเลย
หาสิมีหมู่เด้มัน
อาจจะมี
วันนี้ก็ได้กันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ
อันนี้เห็นยังนี่
เห็ดเพิงไหมเห็ดเพิงหยังเห็ดเพิงดำ เออ แกงแซ่บอยู่ได้เหรอ มานี่
วันนี้ก็เดินกันเหนื่อยแล้วนะคะ ได้เห็ดยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม เห็ดยังออกไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามากันใหม่ค่ะ มาลุ้นกันใหม่ว่าเราจะได้เห็ดอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาบรรยากาศแบบบ้านๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนค่ะ รอบหน้ามาติดตามไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน รอบหน้ามาเก็บเห็ดกันใหม่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ